สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวอัปเดตนะครับอันนี้ mega นะครับ ใส่พวกแหนบเรียบร้อยครับแล้วก็ตั้งพวกแท่นพวงมาลัย แท่นพวงมาลัยกับขารับเก๋งครับเจาะเรียบร้อยนะครับ นี่เดี๋ยวอัปเดตให้ลูกค้านะครับ อันนี้เป็นเจ้าของนะครับ ใส่หูแหนบหลังไปเรียบร้อยนะครับเฟรมกลงเฟรมกลางใส่มาแล้วครับ นะครับ รอเดี๋ยว เอาเฟืองท้ายขึ้นนะครับเฟืองท้ายคันหน้า ใส่เฟืองท้ายใส่คันหน้านะครับ เนี่ยเจาะมาแล้ว แหนบหน้าแหนบหลังครับ อันนี้แหนบหน้านะครับ แหนบหลัง เรียบร้อยเสริมแหนบเรียบร้อยนะครับ เอานอกมาแหนบมันน้อยครับแต่นี้เสริมแล้วครับทั้งสองข้างเลย นี่ครับ คัสซี10 นิ้วนะครับตัวนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะได้เอาเฟืองท้ายขึ้นครับ ท้ายกำลังย้ายดู พรุ่งนี้ได้เฟืองท้ายคันหน้าขึ้นแล้วก็ อีกวันสองวันก็น่าจะใส่หัวใส่อะไรแล้วครับ ไล่ประกอบ ครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ